จริงๆในส่วนของ CBT เนี่ยมันมาจากอะไรคะมีที่มาที่ไปยังไง
CBT เป็นหลักการทำจิตบำบัดแขนงหนึ่งค่ะที่ชื่อเต็มก็คือ Cognitive Behavioral Therapy พอเป็นเรื่องสุขภาพจิตอารมณ์ก็สำคัญมากๆ กระบวนการ CBT อะค่ะก็คือจะเน้นเรื่องของการปรับความคิด ปรับอารมณ์ ปรับพฤติกรรม รวมไปถึงการจัดการอาการทางร่างกายด้วย แล้วเราจะทำยังไงให้เด็กคนนี้สามารถมีความสุขมากกว่านี้ได้
สวัสดีค่ะคุณไอซ์
สวัสดีค่ะ
คุณไอซ์แนะนำตัวนิดนึงสิคะว่าปัจจุบันกำลังทำอะไร
ค่ะ ชื่อไอนะคะ พนิชาชัยกวินค่ะ ปัจจุบันเป็นนักจิตบำบัดค่ะ แขนง CBT แล้วก็มีเป็นนักช่วยดูพัฒนาการเด็กล่าช้าค่ะ
อืม อื
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับ CBT กันในเรื่องของการกลับมาดูภายใน
อืม
จริงๆในส่วนของ CBT เนี่ย
ค่ะ
มันมาจากอะไรคะมีที่มาที่ไปยังไงคะ
CBT เป็นหลักการทำจิตบำบัดแขนงหนึ่งค่ะที่ชื่อเต็มก็คือ Cognitive Behavioral Therapy โดยหลักการแขนงนี้ค่ะเราจะเน้นในการที่ทำความเข้าใจปัญหาของคนที่มีปัญหาสุขภาพจิตวิตกกังวลซึมเศร้าหรือว่าคนที่มีความเครียดนะคะ
อืม
แล้วก็เราจะใช้รูปแบบวิธีการตั้งคำถามเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นเพื่อให้เขาได้สะท้อนว่าจริงๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับฉันนะทำไมฉันถึงเครียดขนาดนี้ทำไมฉันถึงมีความทุกข์ขนาดนี้ใช่ค่ะเราก็จะใช้เทคนิคการถาม
อืม อันนี้ใช้ได้กับคนทั่วๆไปคนพิการได้ไหมคะ
ใช้ได้เป็นกลุ่มที่กว้างมากค่ะที่สามารถใช้หลักการนี้ได้
อืม
โดยที่หลักๆแล้วเราจะต้องนำไปปรับเพื่อให้เหมาะกับแต่ละบุคคลอยู่แล้วในการทำจิตบำบัดใช่ค่ะแล้วเราอาจจะดึงศาสตร์แขนงอื่นเข้ามาร่วมด้วยเพื่อให้สามารถช่วยคนไข้คนนั้นให้ได้ประสิทธิภาพมากที่สุดใช่ค่ะถ้าเกิดเป็นกลุ่มคนที่มีความพิการอาจจะพูดในเรื่องของความล่าช้าทางสติปัญญาอะไรอย่างเงี้ยค่ะกลุ่มนี้อาจจะยังไม่เหมาะมากนักกับ
อืม อืม
cognitive
อ
แต่ว่าคนืที่
ม
มีทักษะการคิดที่สามารถทำความเข้าใจตัวเองได้ดีอะค่ะอันเนี้ย CBT ก็จะช่วยได้เยอะ
แต่อุ๋ยอยากทราบเกี่ยวกับความแตกต่างของ ABA กับ CBT เหมือนอุ๋ยเคยได้ยินในเรื่องของการปรับพฤติกรรมของเด็กๆออทิสติก
อืม ค่ะ
โดยใช้ ABA
อืม
มันคืออะไรยังไงแตกต่างกันยังไงคะคุณไอซ์
ค่ะ ตัวหลักการ ABA อะค่ะก็คือเป็นแนวทางที่ใช้ดูแลเรื่องของพฤติกรรมเป็นหลัก
ABA มันมาจากอะไรนะคะ
มาจาก Applied Behavior Analysis ค่ะ
อ่า
คือตัว ABA อันเนี้ยค่ะจะเน้นในเรื่องของการเสริมสร้างหรือปรับลดพฤติกรรมที่ไม่ดีและเพิ่มเรื่องของพฤติกรรมที่ดีมากขึ้นในเด็ก ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่จะใช้ได้ดีในเด็ก
เด็กในที่นี้คือเด็กทั่วๆไปก็ใช้ใช่ไหมคะ
ที่มีภาวะ ใช่ค่ะใช้ได้ก็คือจะมีเรื่องของการนำ
อ๋อ
หลักการตรงนี้เข้ามาประยุกต์ใช้ในเด็กทั่วๆไปก็ได้
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดเข้มข้นมากๆเนี่ยก็จะช่วยได้ดีในเด็กที่มีภาวะออทิสติกที่มีภาวะที่เหมือนกับเขาไม่สามารถจัดการอารมณ์ตัวเองได้ หรือมีปัญหาด้านพฤติกรรมใช่ค่ะ
อ๋อ อ๋อก็เลยจะใช้ตัว ABA นี่จะสามารถปรับพฤติกรรมเขาได้มากกว่า มันก็คืออะไรอะเหมือนทำซ้ำอะไรประมาณนี้ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเราจะมีกระบวนการเช่นเราตั้งเรื่องของอาจจะมีเรื่องของรางวัลเนาะเพื่อให้เขามีแรงจูงใจในการทำอาจจะมีเรื่องของการชื่นชมเสริมแรงแล้วก็ให้เทคนิคต่างๆ
อ๋อ อ๋อ อื ม
ที่ทำให้เขาเรียนรู้จากการทำพฤติกรรมอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ทีเนี้ยวันนี้เรามาพูดคุยในเรื่องของ CBT นั่นก็คือในเรื่องของการใช้
อืม
พฤติกรรมเหรอ การใช้อะไรความจำ
ใช่ ถ้าเกิด CBT ใช่ไหมคะ คำเต็มก็คือ
CBT
Cognitive Behavioral Therapy โดยเราจะเน้นเรื่องการ Cognitive ก็คือเราต้องใช้วิธีการคิดเนาะแล้วก็
อ่า
การปรับพฤติกรรม และแน่นอนว่าพอเป็นเรื่องสุขภาพจิตอารมณ์ก็สำคัญมากๆ กระบวนการ CBT อะค่ะก็คือจะเน้นเรื่องของการปรับความคิด ปรับอารมณ์ ปรับพฤติกรรม รวมไปถึงการจัดการอาการทางร่างกายด้วย ทั้ง 4 องค์ประกอบนี้ค่ะ เราก็จะมาใช้ประเมินคนที่มารับการบำบัดเนาะว่าเขาควรที่จะปรับส่วนไหน ปรับอารมณ์ ปรับความคิดหรือปรับพฤติกรรม
คนกลุ่มนี้ควรที่จะมีช่วงอายุที่โตกว่าเด็ก ยังไงใช่ไหมคะเพราะว่ามันอาจจะต้องมีการพูดคุยกันได้สื่อสารกันได้
ใช่ใช่ค่ะ ใช่คือแต่ว่า CBT เองไอก็เคยทำงานกับเด็ก เล็กสุดก็จะอยู่ที่ประมาณ7ขวบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ยังสามารถทำได้แต่เราต้องอาจจะลดเรื่อง
อ่า
part ของการพูดคุยชวนคิดลงหน่อยแต่ใช้เน้นเรื่องของการ สร้างพฤติกรรมเข้ามาเยอะหน่อย
อืม
ในเด็กนะคะแต่พอเริ่มโตขึ้นเนี่ยการพูดคุยก็จะเยอะขึ้นแหละ
อื
ใช่ค่ะ
เอ๊ะทำไมคุณไอซ์ถึงมาสนใจเรียนทางด้าน บำบัด
ตอนแรกเลยก็คือไอจบจิตวิทยาอุตสาหกรรมค่ะคือแทบจะไม่ได้เกี่ยวกับ <laughs> ใช่เป็น
จิตวิทยาอุตสาหกรรมก็มีติ่งติ่งหนึ่งจิตวิทยาแต่ทำไมเป็นอุตสาหกรรมมันเรียนทางด้านไหนอะคะ
ใช่ค่ะ เป็นเรียนเหมือนไปทำงานด้าน HR ค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะไปด้าน HR แต่ตอนเรียนก็รู้สึกรู้แล้วว่าไม่ได้ชอบฉันอยากจะเรียนต่อทางด้านใดด้านหนึ่งอยู่แล้วใช่ค่ะแต่ก็มีโอกาสได้ลองทำงานเกี่ยวกับเด็กออทิสติกเนี่ยค่ะ
อื
แล้วเราชอบมากๆเรารู้สึกว่ามันเป็นงานที่เราทำแล้วเรามีความสุข
ม อืม
แล้วมีครั้งหนึ่งอะค่ะก็คือเหมือนเราได้ดูแลเด็กที่เป็นวัยรุ่นขึ้นมาหน่อยเขามีภาวะออทิสติกเรื้อรังมานานพอสมควร แล้วมาถึงจุดที่เขามีภาวะ
มีภาวะออทิสติกเรื้อรังมันมีปัญหายังไงอะ
ค่ะ ถ้าเกิดไม่ได้รับการดูแลตั้งแต่แรกอะค่ะจะส่งผลกับเรื่องสุขภาพจิตอย่างเช่นเคสเด็กคนนี้ค่ะ
อ๋อ
เขามีปัญหาด้านสังคมแล้วเขาก็เลยมีภาวะซึมเศร้าตามมา
คือยังไงคะมีปัญหาทางด้านสังคมคือยังไง
ใช่ คือเหมือนเขาก็ไม่สามารถปรับตัวในคือเขามีความสามารถในการไปเรียนได้ใช่ไหมคะแต่ว่าเขาไม่สามารถปรับตัวกับเพื่อนได้แล้วเขาก็ไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่เขาอยากมีเพื่อนนะ
อ๋อ อ่า
ใช่มันก็เลยเกิดความเครียดสะสมแล้วก็ทางบ้านอาจจะไม่ได้เห็นมากนักว่าน้องมีภาวะตรงนี้ค่ะก็เลยทำให้เกิดเป็นโรคซึมเศร้าตามมา
อ่า อ๋อเดี๋ยวอุ๋ยกำลังนึกถึงว่า น้องๆที่เป็นออทิสติกบางคนเนี่ยที่พอเวลาเข้าไปอยู่ในสังคมเข้าไป ห้องเรียนกับเพื่อนแล้วถ้าเกิดเพื่อนไม่เข้าใจ
อืม
เขา
อืม
ทีเนี้ยเขาคิดเขารู้สึก
อืม
ก็เก็บเป็นความรู้สึกที่เขาซึมเศร้า หรืออาจจะแบบเกิดปัญหาทางด้านทางจิตตามมาอันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้มันดูได้เพราะอะไรทำไมถึงทราบอะคะว่าเขามีอาการแบบ ที่แบบเริ่มผิดปกติไปยังไง
ค่ะ ใช่ก็คือเหมือนพอมาพูดคุยกันทำ ABA เนี่ยนะคะแต่ว่าก็จะเริ่มเห็นว่าเขามักจะพูดถึงตัวเองในแง่ลบ
อ
บ่อยๆว่าฉันแบบไม่โอเครู้สึกเศร้ารู้สึกว่าเหนื่อยไม่อยากทำอะไรเลย
ื ม แสดงว่า เขาสามารถที่จะสื่อสารว่าเขาอะกำลังรู้สึกอะไรอยู่ได้ตอนนั้นอา
ใช่ค่ะถ้าเกิดสมมติเป็นเคสของเด็กคนนี้นะคะใช่ก็เลยรู้สึกว่าอ๋อแล้วเราจะทำยังไงให้สามารถให้เด็กคนนี้สามารถ
ของคนคนนี้
มีความสุขมากกว่านี้ได้ก็เลยไปได้ยินชื่อหนึ่งมาค่ะเป็น CBT เป็นหลักสูตรที่เพิ่งเปิดของจุฬาค่ะแล้วก็เลยแบบเอ๊ะปรับความคิดและพฤติกรรมมันน่าสนใจมากๆก็เลยสนใจที่จะเรียนต่อด้านนี้เฉพาะทางมากขึ้นใช่ค่ะ
อืม อื ม
ถ้าเราไม่เริ่มตระหนักรู้ว่าจริงๆปัญหามันคืออะไรอะค่ะเราก็อาจจะไม่เข้าใจแล้วมันก็จะวนเป็นก้อนเป็นขมุกขมัวอยู่ในตัวเองแต่พอเราในฐานะนักจิตบำบัดอะค่ะพอเราเห็นว่าปัญหาคืออะไรเราก็จะชวนเขามองว่านี่มาดูตรงนี้สิอันนี้ใช่ไหมที่เป็นปัญหาทีเนี้ยเขาก็จะเริ่มหาทางออกได้แล้วว่าอ๋องั้นฉันทำ1
อืม อืม
2 3 4ถ้าเกิดเราให้ความสำคัญว่าทุกคนมีความแตกต่างและทุกคน
เข้าใจ
ต้องการใช่ต้องการพื้นที่บางอย่างเนาะการที่เราไม่เร่งไปตัดสินหรือแบบมองหรือแบบ ไม่เข้าใจหรือต่อว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราอาจจะลดตรงนั้นลงได้เพื่อที่ว่าเราสร้างพื้นที่ที่อยู่ร่วมกันได้ในความแตกต่างของทุกคนอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม อืมอันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการที่มาทำทางด้านจิตบำบัดทางด้าน CBT
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะความแตกต่าง
อืมระหว่าง CBT กับ ABA ใช่ไหมคะ
ใช่ที่เราได้แบบไปเรียนมาแล้วเราได้มาทดลองทำจริง
อืมพอเราได้เรียนเรารู้สึกว่าคุ้มค่ามากที่ได้เรียนเพราะว่ามันคือจุดหนึ่งที่เราสามารถนำมาใช้เพื่อช่วยเหลือคนได้เยอะมากๆอะค่ะ
ๆอืม
แล้วก็ย้อนกลับไปอะค่ะ ใน CBT มีมานานมากๆแล้วในต่างประเทศซึ่งได้ใช้ได้ผลดีดีมากๆในกลุ่มที่เป็นภาวะซึมเศร้าหรือวิตกกังวลอยู่แล้ว
อ
แต่ในปัจจุบันนี้ก็คือมีการขยายหรือว่ามีความได้เป็นที่นิยมมากขึ้นนะคะในประเทศไทยก็เริ่มมีความเข้าใจเรื่อง
ืม
CBT มากขึ้นแล้ว แล้วไอก็เลยรู้สึกว่าอันเนี้ยค่ะเป็นหลักอันหนึ่งที่จะช่วยคนที่มีปัญหาสุขภาพจิตได้เยอะมากๆค่ะ
อืม
ใช่
อืมหมายถึงว่าคนทั่วๆไปก็สามารถที่จะเอา ตัว CBT นี่มาใช้ได้
ใช่ค่ะ
มันช่วยยังไงบ้างอะคะคุณไอซ์เล่าให้ฟังกระบวนการของการรักษาบำบัดโดย CBT
ได้ค่ะ ได้ค่ะ คือ CBT อะค่ะ โดยส่วนมากแล้วเราก็จะใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงต่อครั้งในการพูดคุย ก็สัปดาห์ละ
อืม
1 ครั้งค่ะ ทางนี้ก็ขึ้นอยู่กับความรุนแรงของผู้ป่วยที่มาเข้ารับบำบัดด้วยค่ะ
อืม
หลักการก็คือ CBT ค่อนข้างเป็นแขนงที่มีโครงสร้างชัดเจน เช่น เราอาจจะเริ่มต้นการพูดคุยเพื่อถามปัญหาค่ะ หาเป้าหมายร่วมกัน แล้วก็หลังจากนั้นเราจะเริ่ม ซักถาม ชวนคิด แล้วก็สร้างทักษะทางสุขภาพจิตที่แต่ละคนต้องการอย่างเงี้ยค่ะ แล้วตอนท้ายของ session จะมีเขาเรียกว่าแบบฝึกหัดให้กลับไปลองทำทุกครั้ง อันนี้เป็นจุดที่สำคัญมากๆใน
อืม
CBT
แต่ละคนแบบฝึกหัดเหมือนกันไหมคะ
อ๋อแตกต่างค่ะและ
อ๋อเราดีไซน์เฉพาะคนในช่วง1 ชั่วโมงนั้นเลยอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ค่ะสมมติว่าใน
อืม
session วันนั้นเราพูดคุยปัญหาเรื่องนี้กันแล้วรู้สึกว่าโอเคสิ่งนี้เป็นความคิดอันใหม่ที่มัน healthy มากกว่าอันเดิมนะ
อ
คืนไข้ค้นพบแล้วว่าเฮ้ยจริงๆฉันคิดแบบนี้ก็ได้นี่นาคิดแบบนี้แล้วทำให้ความกังวลลดลงนี่นา
ม อืม
อันนั้นนะคะก็เลยจะให้เขาเป็นแบบฝึกว่างั้นสัปดาห์ที่เหลือเนี่ยที่เรายังไม่เจอกัน เมื่อไหร่ความคิดอันเดิมกลับมาก็ลองเตือนตัวเองซิว่าคิดแบบนี้ดีกว่าไหมแล้วเขาก็ฝึกเตือนตัวเองตรงนี้ค่ะก็จะสร้างทักษะเรื่องการมีการตระหนักรู้ในตัวเองด้วยใช่ค่ะ
อื ม อืม ใคร ควรจะเข้า กระบวนการบำบัดแบบสังเกตตัวเอง
อืมได้ ได้ทุกคนเลยนะคะใช่เพราะว่าจริงๆอะทักษะเนี้ยเป็นทักษะ
อืม
ที่สำคัญในการจัดการปัญหาด้านสุขภาพจิต ถ้าเราไม่เริ่มตระหนักรู้ว่าจริงๆปัญหามันคืออะไรอะค่ะเราก็อาจจะไม่เข้าใจแล้วมันก็จะวนเป็นก้อนเป็นขมุกขมัวอยู่ในตัวเองแต่พอเราในฐานะนักจิตบำบัดอะค่ะพอเราเห็นว่าปัญหาคืออะไรเราก็จะชวนเขามองว่านี่มาดูตรงนี้สิอันนี้ใช่ไหมที่เป็นปัญหาพอเขาเริ่มรู้ปัญหาแล้วอะค่ะทีเนี้ยเขาก็จะเริ่มหาทางออกได้แล้วว่าอ๋องั้นฉันทำ1
อืม อืม อืม
2 3 4
เนี่ยอย่างเมื่อกี้คุณไอซ์บอกว่าก็จะมาพูดคุยมาอะไรคนที่แบบเป็นหนัก มีภาวะที่แบบหนักเนี่ยเขาจะมาได้ยังไงก็ต้องเป็นครอบครัวหรอหรือใครเป็นคนแนะนำ
อืม อ๋อโอเคค่ะ ตามความเข้าใจในสังคมปัจจุบันตอนนี้ค่ะเริ่มมีการเปิดกว้างมากขึ้นแล้วว่าโอเคถ้าฉันป่วยฉันไปหาพบจิตแพทย์ไม่ใช่เรื่องแย่มากนะใช่
ค่ะ ถ้าเป็นสมัยก่อนเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
ก็จะแบบฉันไม่ได้บ้านะก็จะไม่ไปแต่ปัจจุบันคือมีวิธีคิดอีกแบบหนึ่งก็คือ
ใช่ ใช่ อืม
ไปพูดคุยได้
ใช่ค่ะแล้วพออันนั้นก็จะเป็นแนวทางหนึ่งคือไปพบจิตแพทย์แล้วทางเราอะค่ะในฐานะคนไข้เรามีสิทธิ์ถามด้วยว่ามีรูปแบบอื่นอีกไหมที่จะช่วยรักษาได้เช่นการทำจิตบำบัดที่โรงพยาบาลนั้นๆมีไหมอย่างเงี้ยค่ะเราสามารถถามได้ถ้ายังไม่อยากพบจิตแพทย์ก็อาจจะไปตามคลินิกก่อนก็ได้ค่ะก็จะมีนักจิตวิทยาที่คอยให้คำปรึกษาหรือว่าถ้าเฉพาะทางด้าน
อืม อืม อื ม อืม
CBT ก็ลองค้นหา Search เลยค่ะ CBT ตอนนี้มันมีค่อนข้างเยอะมากค่ะ
แล้วใช้ระยะเวลาขนาดที่ไหนที่ตัวผู้ที่เข้าไปใช้บริการแล้วรู้สึกดีขึ้น
ทางนี้ขึ้นอยู่กับปัญหาที่มาและเป้าหมายในการรักษาถ้าเกิดสมมติว่าปัญหาไม่ได้ซับซ้อนมากอะค่ะ
อื ม
6 session จนถึง 12 session ก็ถือว่าเป็นมาตรฐานของการทำ
อืม
CBT แต่ถ้าเกิดสมมติว่ามีปัญหาที่ซับซ้อนมากกว่านั้น ก็อาจจะไปได้ถึง 40 กว่า session เลยค่ะ
อ๋ออันนี้ก็คือในกระบวนการของทางจิตที่ถ้ามองคือคนทั่วๆไปแล้วถ้าเกิดเป็นน้องพิการอย่างเช่นเป็นออทิสติกหรือสติปัญญาล่ะคะมีกระบวนการแตกต่างกันไหมคะ
ใช่ค่ะ ซ้ำ อืม อืม ถ้าโครงสร้างของ CBT เลยอะค่ะจะไม่ได้แตกต่างมากทางนี้ขึ้นอยู่กับนักจิตวิทยาที่ว่าจะหยิบยืมหลักหรือว่าศาสตร์ไหนเข้ามาผสมเพื่อ
อืม อื ม
ดูแลรักษาคนไข้คนนั้น
ระหว่างเนี้ยก็ต้องเก็บข้อมูลเอาข้อมูลมาเพื่อที่จะประเมินให้ได้มากที่สุดเพราะว่าอย่างสมมุติว่าเป็นเด็กพิการแล้วมี
ค่ะ
วัยที่แบบเริ่มโตเป็นหนุ่มก็จะมีฮอร์โมนเพิ่มมากขึ้น
อืม อืม
จะมีพฤติกรรมที่แบบอาจจะเริ่มแปลกแล้วพอมีความพิการเข้าไปอีกใช่ไหมคะจะต้องเก็บข้อมูลยังไงแล้วมีการประเมินใช้เวลาขนาดไหน
อืม อืม ช่วง 1-3 session แรกจะเป็นช่วงที่ ถามเกี่ยวกับข้อมูลด้านครอบครัวด้านปัญหาที่เจอแล้วก็ซักประวัติอะไรอย่างเงี้ยค่ะใน 1-3 session แรกนี่ก็จะ ทั้งดูแลปัญหาปัจจุบันด้วยแล้วก็ต้องซักถามประวัติด้านครอบครัวประสบการณ์วัยเด็กหรือว่าสิ่งที่เขากำลังเผชิญอยู่อะไรที่เขารู้สึกว่ามันรบกวนเขามากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อื ม อืม
ถ้าระหว่างนั้นนะคะระหว่างการประเมินเนาะมีปัญหาที่เร่งด่วนเข้ามาเราก็ต้องจัดการปัญหาตรงนั้นก่อนใช่ค่ะ
อืมเพราะฉะนั้นจริงๆนอกจากครอบครัวตัวของเด็กเองจริงๆสังคมก็ต้องเข้าใจเรื่องนี้ด้วย
ใช่ใช่ค่ะ
เออเพื่อที่จะวางในส่วนของการเมื่อกี้บอกว่า provide สถานที่ต่างๆพอเขาเข้าใจเขาเนี่ยว่าถ้าสมมุติว่าเขารู้สึกปลอดภัยในการที่จะมาใช้ชีวิตอยู่ในห้องเรียนหรือว่าในสังคมเนี่ย
อืม ค่ะ อืม อืม
เขาก็จะมีพฤติกรรมอีกแบบหนึ่งด้วย
อย่างเราอะค่ะสภาพแวดล้อมก็มีผลอยู่แล้วถ้าเกิดสมมติว่าเราไปในพื้นที่ที่เรารู้สึกว่าโอ้เสียงดังมากๆเลยเราก็คงบางครั้งเราก็รู้สึกอึดอัดเราอยากออกมาเนาะ
อืม อืม
อันนี้คือเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นว่าสภาพแวดล้อมส่งผลกับตัวเด็กโดยตรงอยู่แล้ว
อืม
ถ้าเกิดเราให้ความสำคัญว่าทุกคนมีความแตกต่างและทุกคน
เข้าใจ
ต้องการใช่ต้องการพื้นที่บางอย่างเนาะการที่เราไม่เร่งไปตัดสินหรือแบบมองหรือแบบ ไม่เข้าใจหรือต่อว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราอาจจะ
อื ม
ลดตรงนั้นลงได้เพื่อที่ว่าเราสร้างพื้นที่ที่อยู่ร่วมกันได้ในความแตกต่างของทุกคนเนี่ยค่ะการทำบำบัดในทุกแขนงสัมพันธภาพและความไว้วางใจสำคัญที่สุด
อืม
เราไม่สามารถหมดหวังกับความสามารถของคนไข้ได้เลย
อื ม
พอเราไม่หมดหวังในตัวเขาอะค่ะเขาจะไม่หมดหวังในตัวเองเหมือนกัน ความคิด เราไม่สามารถเชื่อได้ทุกความคิด ความคิดส่งผลกับอารมณ์เสมอ ถ้าเกิดความคิดไหนที่มันไม่ได้ตรงตามความเป็นจริง เราคิดลบมากเกินไปเนาะ แล้วเราเผลอคิดกับมันตลอดทั้งวันทั้งวันทั้งวัน โดยที่เราไม่รู้ว่าเรากำลังคิด เราก็จะมีอารมณ์เศร้าที่มันทิ้งอยู่ในตัวเราตลอดใช่
เราก็ไม่รู้ตัวอีก เพราะฉะนั้นกระบวนการเนี้ย CBT เนี่ย เด็ก แต่ละวัยก็จะมีความคิด จะต้องเป็นบุคคลที่แบบสามารถที่จะคิดโต้ตอบกับเราได้สามารถที่จะแบบนึกถึงสถานการณ์ต่างๆได้ใช่ไหมคะบางคนแต่ถ้าเกิดบางคนเนี่ยไม่สามารถที่จะคิดตรงนี้ได้ก็ไม่สามารถเอากระบวนการนี้มาใช้ได้
ใช่ค่ะ แต่ว่าไอก็จะปรับก่อน อย่างเช่น ถ้าเกิดสมมติว่าคำถามที่ไอถามไปมันซับซ้อนไป
อ่า
ไอก็อาจจะย่อยคำถามให้มันง่ายขึ้น
อ่า
ใช้ภาพในการมาช่วยก่อน ใช้ตัวอย่าง
อ๋อ
ใช้คลิปวิดีโอ ใช้อะไรก่อนที่เป็นสื่อ จนรู้สึกว่าโอเค แสดงว่าถ้าใช้ภาพอันเนี้ยเด็กเข้าใจ ก็จะใช้เป็นภาพกับเด็กคนนี้
อืม
หรือว่าถ้าใช้เป็นเรื่องเล่าอ่ะเด็กคนนี้เข้าใจ
อืม
ก็จะใช้กับเด็กคนนี้อย่างเงี้ยค่ะ
อื มอืม
ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับไอวางแผนว่าโอเคจะปรับเปลี่ยนยังไง
อืม อืมอย่างนี้ ตัว คนที่เข้ามารับการบำบัดก็ต้องมีความไว้วางใจของเราอย่างมากในการที่จะพูดคุย เราจะต้องสร้างพื้นที่ให้เขาสบายใจยังไงอะคะ
ประเด็นนี้สำคัญมากค่ะ เพราะว่าการทำจิตบำบัด การทำบำบัดในทุกแขนง สัมพันธภาพและความไว้วางใจสำคัญที่สุด ไม่งั้นเราจะไม่สามารถทำงานกับเขาได้เลย
อืม
ถ้าเกิด session แรกๆเราประเมินแล้วว่าเขายังไม่พร้อมที่จะไปกับเรา เราต้องให้พื้นที่ก่อน อย่าเพิ่งรีบเร่ง
อ
<laughs> อย่าเพิ่งรีบร้อน
ื ม
สร้างความไว้ใจใน session ให้ได้มากที่สุดก่อนนะคะ ถึงแม้อาจจะกินเวลาหน่อย แต่ว่าเราก็จำเป็นที่จะต้องสร้างตรงนี้ให้มันเข้มแข็ง เพื่อที่ว่าโอเค ครั้งถัดไปเราและเขาทำงานร่วมกันได้ เขามีทักษะใหม่ๆได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืม นานสุดใช้เวลาประมาณเท่าไหร่คะคุณไอซ์ที่เคยเจอมา
เกือบ 50 session ค่ะ
อ๋อ
ใช่ ทำงานต่อเนื่องกันมานานมาก อันนี้ต้องบอกว่าเราไม่สามารถ หมดหวังกับความสามารถของคนไข้ได้เลย
อื ม
พอเราไม่หมดหวังในตัวเขาอะค่ะ เขาจะไม่หมดหวังในตัวเองเหมือนกัน พอเราทำไปเรื่อยๆ เอ๊ะ เฮ้ย เขายังมาอยู่ เขายังมาอยู่ อันเนี้ยเราก็จะชื่นชมเขามากๆเลยว่าแบบดีมากเลยที่ยังมาเนาะ แสดงว่ามันต้องช่วยอะไรเราบางอย่างแหละ
อืม
พอเราทำไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ไอไม่ได้ plan เลยว่ามันจะต้องแบบโอ้โหถึง 50 session ไหม แต่พอ เรามี trust ทั้งคู่ แล้วเรามีเป้าหมายร่วมกันว่าเราจะเปลี่ยนแปลงตรงเนี้ยเขาก็มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ
อื ม แต่ทีนี้ถ้าเกิดคุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านจริงๆทุกคนสามารถที่จะนำไปบำบัดได้ในส่วนของ CBT มีทริคเล็กๆน้อยๆสำหรับคุณผู้ชมที่แบบอาจจะทำงานเครียดหรือว่าในสถานการณ์ปัจจุบันที่มีภาวะตึงเครียดของเศรษฐกิจเนาะ
อืม อืม
มีทริคเล็กๆน้อยๆที่จะทำให้คุณผู้ชมไปสังเกตตัวเองแล้วสามารถที่จะอยู่กับตัวเองและตอบคำถามกับตัวเอง
อืม
ได้ไหมคะ
โอเคได้ค่ะ ส่วนใหญ่ถ้าเกิดเป็นแบบง่ายๆและรวดเร็ว คือความคิด เราไม่สามารถเชื่อได้ทุกความคิด ความคิดส่งผลกับอารมณ์เสมอ ถ้าเกิดความคิดไหนที่มันไม่ได้ตรงตามความเป็นจริง เราคิดลบมากเกินไปเนาะ แล้วเราเผลอคิดกับมันตลอดทั้งวันทั้งวันทั้งวัน โดยที่เราไม่รู้ว่าเรากำลังคิด เราก็จะมีอารมณ์เศร้าที่มันทิ้งอยู่ในตัวเราตลอดใช่
เราก็ไม่รู้ตัวอีก
เพราะฉะนั้นลองออกมาเป็นคนดูความคิดตัวเองอะค่ะ ลองรู้ให้ทันก่อนว่าตัวเองกำลังคิด ยังไม่ต้องรีบไปหาคำตอบกับความคิดนั้นว่าแบบสถานการณ์เป็นอย่างนี้ฉันต้องทำยังไงฉันต้อง อ่ะลองพักก่อนออกมาก่อนรู้ว่าตัวเองกำลังคิดเยอะอยู่เนาะยังไม่ต้องคิด เปลี่ยนพฤติกรรมเลย การที่เรารู้ทันว่าความคิดลบมันแบบคิดต่อไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรแล้วอะค่ะ ก็ตัดแล้วก็กลับมาอยู่กับตัวเองสองคำทักษะสำคัญสองคำที่ไอทำจิตบำบัดมาละไอรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่จะช่วยได้มากที่สุดก็คือ awareness กับ accept ก็คือเรา aware กับทุกอย่าง aware กับปัญหา aware กับความคิดของตัวเอง aware กับอารมณ์ accept ก็คือบางครั้งบางปัญหาเราแก้ไม่ได้จริงๆ
อืม
ยอมรับมันเถอะ แล้วก็ยอมรับด้วยว่าตัวเองคิดมาก แล้วก็ไม่ต้องคิด
อืม
<laughs> ยังไม่ต้องคิดมากเนาะ แล้วก็ยอมรับกับทุกๆปัญหาที่เข้ามา ถึงแม้มันจะขัดใจหรือมันจะรู้สึกทุกข์มากก็ตามอะค่ะ ยอมรับก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยหาทางแก้
ตระหนักรู้อย่างแรกเลยว่ากำลังรู้สึกอะไรแล้วก็ยอมรับมันว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไป
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
ทราบมาว่ามันก็เลยเกิดอีกหนึ่งกิจกรรมขึ้นมา
อืม
ใช่ไหมคะหลังจากที่
ค่ะ
คุณจอยบอกว่าอยากมีพื้นที่ที่สำหรับคนกลุ่มหนึ่งที่จะมาทำกิจกรรม
อืม
คืออะไรอะคะ
ใช่ค่ะ ก็คือพอทำบำบัด1ต่อ1เรื่อยๆอะค่ะ ก็จะเห็นว่า จริงๆสังคมและสภาพแวดล้อมเป็นตัว support หนึ่งที่ดีในการที่จะมีสุขภาพจิตที่ดีค่ะ ก็เลยไอก็เลยทำ Joy Mind กับเพื่อนๆ Joy Mind Community ก็คือเราจะใช้พื้นที่เพื่อเป็น
อืม
group support ค่ะ ในการที่ให้แต่ละคนที่มีปัญหาคล้ายๆกัน หรือสนใจที่จะสร้างทักษะบางอย่างร่วมกันนะคะเข้ามาพูดคุยร่วมกัน แล้วก็ไอก็จะมีกระบวนการทางจิตวิทยาในการ ให้แต่ละท่านได้ลองทำลองฝึกทักษะใหม่ๆ ใช่ค่ะก็เลยเป็นอันที่เพิ่งเริ่มทำปลายปีที่แล้วค่ะแต่ก็คิดว่าเนี่ยอยากจะทำต่อไปเรื่อยๆ
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้าง self-esteem เรื่องของการทักษะสร้างทักษะทางสังคม เรื่องของการทำความเข้าใจตัวเอง
อืม
เรื่องของการปรับความคิดลบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าก็จะมีอีกหลายกิจกรรมมากๆที่plan ไว้ใช่ค่ะ
ไอ้อย่างนี้ถ้าเกิดคุณผู้ชมสนใจสามารถที่จะเข้าไปดูข้อมูลเอ๊ะเราอาจจะเป็นคนกลุ่มนี้อยากเข้าร่วมกิจกรรมด้วยยังไงได้บ้างคะ
ค่ะ ได้ค่ะ ก็มีทุกช่องทางค่ะ Facebook Instagram แล้วก็มี TikTok ด้วยค่ะ พิมพ์คำว่า Joy My Community ได้เลย เราก็จะอัปเดตกิจกรรม เราก็จะมีทั้งกิจกรรมที่ฟรี หรือว่ามีค่าใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็มี โฆษณาไว้บนนั้น
สุดท้ายแล้วอยากให้คุณ ไอซ์ฝากถึงคุณผู้ชมหน่อยสิคะถึงเกี่ยวกับเรื่องของการ ดูแลจิตใจเนอะในสถานการณ์ที่อาจจะมีภาวะความเปลี่ยนแปลงที่แบบรวดเร็วทั้งเศรษฐกิจทั้งสังคม อยากให้คุณไอซ์ฝากถึงคุณผู้ชมหน่อยสิคะ
เรื่องของสุขภาพจิตอะค่ะเป็นเรื่องที่หนีไม่พ้นเนาะเพราะว่าเราใช้ชีวิตเร่งรีบแล้วก็มีความกดดันในหลายๆบริบทเลยค่ะการที่ให้เวลาตัวเองเนาะในการพักหรือว่าการไปพบผู้เชี่ยวชาญนะคะเพื่อให้เขาช่วยดูเนาะว่าจริงๆแล้วที่ฉันทุกข์ใจขนาดเนี้ยเครียดขนาดเนี้ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างก็เป็นทางออกที่ดีค่ะอย่างน้อยๆเราคิดคนเดียวแล้วมันแก้ทางออกไม่ได้ก็ลองพบผู้เชี่ยวชาญดูนะคะก็อาจจะช่วยทำให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้นมีวิธีมากขึ้นนะคะหรือถ้าเกิดใครไม่สะดวกที่จะไปพบเนาะอย่างน้อยๆอะค่ะ ได้รู้เท่าทันความคิดของตัวเองรู้เท่าทันว่าบางความคิดมันก็เชื่อไม่ได้ทั้งหมดเนาะแล้วก็หากิจกรรมที่ทำให้ตัวเองรู้สึกมีความสุขแล้วก็ผ่อนคลายกับตัวเองนะคะอันนี้ก็อาจจะเป็นอันที่ฝากไว้ค่ะ
หรืออย่างง่ายๆที่เมื่อกี้ทางคุณไอซ์ฝากทริคง่ายๆ
อืม
2อย่าง
ค่ะ
ตระหนักรู้แล้วก็ยอมรับมัน
ยอมรับใช่ค่ะสองอย่างที่สำคัญ
วันนี้ขอขอบคุณคุณไอซ์มากเลยนะคะที่มาร่วมพูดคุยค่ะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ